ถึงเวลาเคลื่อนตัว เข้าด้านในอีกครั้ง ฟื้นกำลัง และสร้างความสามัคคี สำหรับขึ้นลูกต่อไป ในเดือนตุลา ถึงพฤศจิกายน ทางเดินฮาร์โมนิก ที่จะเสริมด้วยอีควินอกซ์ ในช่วงปลายเดือน ซึ่งความถี่ จะช่วยให้เราประสานกัน และดำเนินการสร้างร่างกายที่เบาของเราต่อไป 6 ความถี่สากล ที่บ่งบอกถึงความรัก และการฟื้นฟู หมายเลข 6 แสดงให้เห็นไพ่ทาโร่ของคู่รัก ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ทางกายภาพ แต่เกี่ยวกับสหภาพภายใน ระหว่างสิ่งที่ตรงกันข้าม ที่จะต้องเกิดขึ้น ก่อนที่มันจะเกิดขึ้น กับสิ่งมีชีวิตอื่น การรวมตัวกันภายใน ที่ไม่เกี่ยวข้องกับความรู้สึก รักในแบบสามมิติของเรา เนื่องจากเป็นการรวมตัว ของพอร์ทัลปีกไหล่ของเรา ที่มันอยู่ที่นั่น เมื่อเราเริ่มรวมร่างกายแก่นแท้ ของผู้หญิง และชาย ให้เป็นหนึ่งเดียวกัน ความสัมพันธ์ที่สมดุล หรือผู้รู้แจ้งเกิดขึ้น เมื่อเรา รักตนเอง และกระทำการตลอดเวลา เป็นอันดับแรก ในลักษณะที่เป็นองค์รวม และเป็นหนึ่งเดียว เพราะมันคือการได้มา ซึ่งความสมดุล ที่สมบูรณ์แบบ และความสามัคคีภายใน ที่เราสามารถรวมเข้ากับผู้อื่น ด้วยความซื่อสัตย์ สุจริต และความเท่าเทียมอย่างแท้จริง เป็นเวลาทำงานเกี่ยวกับสหภาพ ที่เรามีกับตัวเอง และสิ่งที่เราสร้างขึ้น ตามที่ชาวราศีกันแนะนำเมื่อปลายเดือนสิงหาคม มันเป็นวิธีที่เราเติบโต และรู้จักตนเอง และสิ่งที่เรา ยังไม่ได้รักษา ผ่านความช่วยเหลือจากผู้อื่น ที่ตกลงจะร่วมสร้าง และร่วมงานกับเรา ทั้งในระดับกาย และจิตวิญญาณ พลังแห่งความรัก ที่เตือนเราถึงความสำคัญ ในช่วงเวลาแห่งการไตร่ตรอง ของการเป็นพยาน ในความเป็นมนุษย์ของเรา เรารัก และเคารพตัวเอง และทำงานส่วนตัวของเราหรือไม่ เรากระทำด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ตามที่เราคิด และรู้สึกหรือไม่ นี่คืองานภายในที่สำคัญที่สุด หากเรายังไม่บรรลุ การสังเคราะห์ภายในนี้โดยสมบูรณ์ หากเรา ยังไม่เป็นหนึ่งเดียว รักษาให้หาย และสมบูรณ์ เราไม่สามารถส่งความปรองดอง และความสมดุลแบบเดียวกันเข้าไปในความสัมพันธ์ของเราได้ เดือนนี้จะแสดงให้เราเห็นในความสัมพันธ์ของเราทุกอย่าง ที่เรายังไม่พร้อม ที่จะดูภายในตัวเราและคู่ชีวิตของเรา ตามที่ตกลงกันไว้ ที่จะทำเพื่อเราด้วยความรัก แม้ว่าหลายครั้ง เราอาจมองไม่เห็นว่าเป็นเช่นนั้น กันยายนเป็นเดือนที่ช่วยให้เรามองเห็นว่าเราต้องการความสมดุลมากขึ้น ทั้งภายในและภายนอกตัวเอง หากเราต้องการอยู่ในไทม์ไลน์ที่กลมกลืนกัน ทุกสิ่งที่เราคิด รู้สึก และทำจะสอดคล้องกับที่ที่เราจะไป เมื่อเราฟังคำแนะนำจากภายใน และพลังงานมากมาย ที่เชื้อเชิญให้เราเข้าไปข้างใน เพื่อสำรวจตัวเอง และชีวิตส่วนตัวของเรา เราจะตระหนักว่าเราจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงบางสิ่ง ที่ไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันหรือไม่ เนื่องจากเราจะมีแนวร่วมที่สำคัญที่ช่วยให้เราก้าวไปข้างหน้า เพื่อให้เราสามารถสร้างใหม่ได้ ทิ้งอดีตไว้ข้างหลัง เป็นสิ่งสำคัญ เพราะไม่มีอะไรสำหรับเราอีกต่อไป นี่เป็นโอกาสที่ดีในการแก้ไข ฟื้นพลัง และสร้างชีวิตใหม่ของเราต่อไป เป็นเดือนที่จะช่วยให้เรามองเห็นว่า เรากำลังจะไปยังที่ใด และสิ่งที่ยังมาไม่ถึง หากเราเลือกที่จะเดินต่อไปในเส้นทางจิตวิญญาณของเรา และภารกิจที่เกี่ยวข้อง